ขวบ3 เดือน
ใจเย็นใจเย็น
รับปริญญาแล้วนะ
ครับ
<laughs> น้องอลันรับปริญญาอ่ะเจ๊ติดให้น้องหน่อยลูก
ไม่ให้มันเต็มไงให้มันเต็ม
อ่ะป๊าป๊าช่วยหน่อยค่ะ
ไม่ต้องใส่นี้ก่อน
ใส่ยังไงอ่ะป๊าป๊าทำ
ก็ใส่ถูกแล้วก็ใส่ถูกแล้วก็ติด
ถ่ายอยู่
แต่งตัวให้บัณฑิตน้อยหน่อย
เนี่ยก็แค่นี้ เออก็ใส่แค่นี้
ให้ดูบัณฑิตน้อยสิ รับปริญญาแล้ว
เฮ้ยแขน
<laughs> แขนอลันหาย
ปลาใหญ่ด้วยอ่ะ
นั่นแหละอย่าแย่งกันได้ไหมนะ
นี่น้องจุ๊บแล้ว
จุบเจ้หน่อยพี่อลัน
จุ๊บดิจุ๊บดิ
พี่อลันจุบเจ้
จุ๊บบนผม
จุบเจ้หน่อย
หนูไม่ชอบจุ๊บบนแก้มเดียวคืน
ไม่ก็จุ๊บดิ
ไม่หนูไม่จุ๊บบนแก้มเดียว
ไม่ใช่หมายถึงไอ้จุ๊บดิเนี่ย
เออ
ขยายหลัง
เนี่ย
อลัน
พี่บอยเหนื่อยแล้ว
โอเค วันนี้เรา ไหนมีปลากี่ตัว
ได้ไหม
ได้มีปลากี่ตัวครับ
100 ล้าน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 
ล้าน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 เอ๊ะน่ารักจังเลย
ไม่เจ๊ให้แต่อันนี้ได้
อ่ะดุกดิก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 ว้าย ดุกดิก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  เขาจะให้ลุงอุ้ม
ไป
อ่ะหลานรักอ่ะ
เออน่ารักน่ารัก
1 2 3ให้อาหารปลา เป็นไงบ้างให้ไปกี่ขวดแล้วคะ พี่อลันให้กี่ขวดแล้วคะลูก
แก้มันเป็นข้าวโพดหมดแล้ว
โอ้ โอ้สุดยอดเลยอะ
กลับมาเลยอ่ะ
อย่าโยนลงไปนะ
โอ้โห
เฮ้ยสวย
ไปเล่นได้ไหม
ลูกมันเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงแบบมันตัวใหญ่อ่ะ เป็นลูกปลาที่ตัวใหญ่กว่าตัว
โอเคให้อาหารปลา10 ขวดอ่ะนะเจ๊ช่วยกับน้องลูก ชอบไหมคะลูก
อันนี้รู้เจ้ต้องยิง มันแข็ง
เจ๊เห็นปะ เห็นแสงปะ สวยไหม
ไม่
ฮะสวยไหม
ไม่เห็น
มาแล้วไปซื้ออาหารปลามาสิ แหม
โนจ้าค่ะ
ขอด้วยสิ
เออให้อย่างนั้นแหละลูกค่อยๆให้เออจะได้ไม่หกหลังคาตอนแรก
ครัวริมธาราค่ะอยู่ใกล้บ้านเรามาก
แบบนี้เหรอ
มองจากตรงนี้ก็เห็นบ้านเราด้วยนะคะจากบ้านเราก็มองมาก็จะเห็น
ที่ได้ที่สอง
นี่บ้านเรา ตรงกลาง ตรงนี้บ้านเราอยู่ตรงนี้
ใส่ขวดร้อย
อย่าแง้งถ่ายรูปรวมก่อน เพราะว่าเดี๋ยวพ่อไม่อยู่วันจริง
ไม่ต้องใส่อะไรเลยลูกปล่อยอยู่นิ่งๆนิ่งๆแค่นั้นแหละ
อ๋อ
กระดาษเปียก
กระดาษเปียกไปกระดาษเปียกครับ
ได้เดี๋ยวเช็ดให้ พี่ติ๊กกี้มือเลอะไหมพี่เพราะว่าคุณจับอาหารปลาไง
แม่ขยี้อ่ะ
ไม่ได้แม่ก็ไม่ได้สะอาดขนาดนั้นก็ใช้นี่เช็ดโอเคมาดีขึ้นไหม ไม่ดีขึ้นเลยเหรอ
อยากให้แม่ขยี้เอาผ้าเช็ด
ขยี้ไม่ได้
แม่คอยดูนะ เนี่ยดูเขาอุ้ม
ว่าไงลูก
แล้วเขาก็เตะเลย
เพื่อนกลับคงเลิกแล้ว
วิ่งไล่จับกัน
อ่า
เหงื่อแตกเล
ทำท่าได้เท่มาก
ย อร่อยไหมลูกปลาอร่อยไหมคะลูกปลากระพงเขากรอบไง
เฮ้ยเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยสุดเท่าที่กินมา
โอ้โหขนาดเลยเนี่ย
แม่
ใกล้บ้านมากนี่ค่ะ
ใช่ข้างล่างมันเป็นช็อกโกแลตแม่
ฮะหรอ
ใช่
ใกล้บ้านมากเปิดมาปีกว่าไม่ได้มา
แต่ราคาแพงกว่าไอ้นั่นเยอะนะ
วิราคาแพงนะ 2,000 กว่านะ นี้พี่อลินสอบเข้าม.1 ที่ชนหญิง
ไหนอ่ะ
เหนื่อยมากหลังจากติวมานานนี่มาเล่นเกมกับน้องอลัน
หนูอยากกินปลาอีกอ่ะ
ปลาหมดแล้วเอาเป็นไก่ทอดนะ
ว่า
ข้าวเหนียวไก่ทอด
อยากเอาข้าวใส่แม็กกี้
ข้าวเหนียวไก่ทอดแม็กกี้
อยากกินข้าวใส่แม็กกี้เหมือนกัน
ป๊าป๊าป้อนหมั่นโถคุณย่าอ่ะกินเลย หมุนไปไหนเนี่ยมือระวังมือครับ หมุนไปหาพ่อ อ่ะอ้ำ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 เมื่อกี้เขาอ้าปากกว้างมาก อ้ำโอ้ถูกใจจริงๆ
อย่า
<laughs> เฮ้อพ่อแก่ให้น้องอลินคล้องนะ หลวงพ่อทองให้น้องอลันเนี่ยวอกแวกเกม อาบน้ำให้แฮปปี้ไปลูกไปเอาน้องไปเช็ดตัว
หนูไม่ได้อุ้มพี่ตู่นะหนูให้
ไอ้ใดอันนั้น
อาบน้ำให้จีโฮด้วยเหรอ
ไฟจะไหม้เลยนะครับคุณลุงสายไฟไอ้ใดอันที่ใช้เป่าหมาแม่อันนั้นสายไฟมันขาดนะระวังไฟไหม้ ระวังโดนช็อตด้วยปลั๊กมันขาด
เออเล่นน้ำกับจีโฮดีกว่าอาบน้ำให้จีโฮนะ เออ อาบน้ำให้น้องอลันด้วย
พอแล้วปล่อยแล้ว มันหนาวแล้วไป
เดี๋ยวก็แห้ง
เดี๋ยวเทก่อนแล้วนันจะเล่นก็มาเท
อลันระวังลื่นครับ
อะไรจะเล่น
ให้หมากินขนม เนี่ยแฮปปี้คาบไปแล้ว แฮปปี้คาบไปแล้ว
คุณแม่มีอะไรบอก ลูกหมามันเมื่อกี้หนูเห็นลูกหมามันตั้งหน้าดูแบบนี้เลยตั้งแบบนี้เลย
มันร้อน พี่อลันเข้ามาพี่อลันล้างมือยัง
เนี่ยมัน เมื่อกี้หนูเห็นเอ้ายัง
พี่อลันอ้าว ไปปิดท่อแล้วไปล้างมือกินพิซซ่าก่อนเดี๋ยวค่อยลงมาอุ้ยหมางงหมางง
หมางงว่าทำไมพี่ไม่ล้างมือ